สวัสดีนะครับ ชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เรากลับมารีวิวเกม Social Empire กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาในด่าน Hero Isle แบบ 3 ดาวนะครับ เรามาดูความโหดกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นระดับ 1 ดาวก็จะมี 1 ตัวนะครับ ระดับ 2 ดาวก็จะมี 2 ตัวนะครับ ระดับ 3 ดาวมันก็จะเพิ่มขึ้นมา 3 ตัวนะครับ จาก 6 ก็จะเป็น 18 นะครับ จาก 8 ก็จะเป็น 24 มันคิดกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ ดูความล้นหลามของเราฮีโร่นะครับ ที่เราจะต้องประสบในด่านนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเรามี ตัวนี้นะครับ N นะครับ ตัวเดียวก็สามารถลุยได้ทั้งฉากนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราว่างนะ ค่อยๆเล่นกันไป ผ่านแล้วนะครับสำหรับห้องแรกนะครับ ห้องต่อไปนะครับผม Princess Warrior นะครับ เคลียร์กันไปอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ ใช้เวลานานมากจริงๆนะครับ กว่าจะผ่านได้แต่ละด่านนี่ มันช่างยากเย็นเสียนี่กระไร ผ่านห้องของทอไปได้แล้วนะครับ และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายนะครับ ลองใช้เวทมนต์นำดูนะครับ กับเวทนี้นะครับผม Hell Abyss นะครับ มาแล้วนะครับ มันยอดมากครับจอร์จ เหลือฮีโร่แค่3ตัวเท่านั้นนะครับ เลยไม่รู้ว่าจะจัดทัพทำไมนะครับ ก็เคลียร์แล้วนะครับสำหรับด่าน Hero Isle ระดับ 3 ดาวนะครับ นานจริงๆครับ แต่ในคลิปเราก็จะตัดให้เหลือ น้อยนาทีที่สุดนะครับผมคราวหน้าเราจะมารีวิวฉากไหนกันต่อก็เชิญติดตามชมกันต่อไปแล้วกันนะครับผม